สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับชิวอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Aetherdrift Collector Booster
อ่าโอเค
นี่
มา เดี๋ยวอันนี้ก็ เราก็ค่อยๆทำทีละคลิปนะ แต่ว่าเราจะเปิดเนี่ยยกบล็อกนี่แหละ เพียงแต่ว่าเราจะทำทีละอันนะ
ได้
แต่ว่ามันแกะยากหน่อย โอเค แกะพลาสติกออกแล้ว มา
มีการ์ด run number นะครับ
เลือกเลย ในชุดนี้ก็จะมีการ์ด run number อยู่นะ
ใช่ จิ๊บ
ก็
โห
โอ้ยแต่ว่ากล่องมันไม่สวย กล่องมันยับนะ โอเค
โอ้โห
มา
นี
เออ
่ หลับตาเลือกเลย สองนี้สองนี
อ่าโอเค
่
อ่ะ จัดไป
อ๋อจำได้แล้ว
อันนี้เคยเปิดแล้วนะ มาเปิดกันอีกรอบหนึ่ง ก็ขอให้ได้การ์ดดีๆนะลูก ให้ได้การ์ด run number นะ
ได้
คือยกบล็อกมาก็ป้าก็อยากได้ run number นะ ไม่ว่าจะชุดอะไรนะ
มาเริ่มกันเลย โอ้ ซอมบี้อียิปต์ ปล่อย
ซอมบี้อียิปต์ฟอร์ดนะ โอเค
Champion of Wis
อ๋อโอเค
อัศวินม่วงนะครับอัศวินม่วง โอ้ เดี๋ยว ต้องเปิดจากหลังไปหน้าครับดูทรง Light Shield Parry
โอเค
Avishka Raceway
โอเค ต่อเลย
Migrating Ketredon
อืม
โอ้สัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกนะ Wreck Removal โอ้โหหุ่นทองคำ
โอเค โอเค
Memory Guardian อุ้ยเหมือนเป็นหุ่นยนต์ตรวจสอบเมืองร้างนะครับ
โอเคลูก
อุ้ย Cloud Spire Coordination เหมือนเป็นกลุ่มอะไรสักอย่าง
อันนี้เหมือนเคยได้นะ แต่จำไม่ได้ไม่แน่ใจ
ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูนะ
ครับ Malt Tender อุ้ย ปีศาจแมลงหรือเปล่าครับ หรือว่าคนใส่หมวก
ไม่รู้สิ
เท่มาก Plains คุ้นๆนะครับ เหมือนเคยได้เป็นทางแบบนี้แล้ว
ใช่ เคยได้แล้ว
โอ้ยังไม่มีการ์ด rare เลยนะฮะ Marshall Pad Cruiser อุ๊ยอากาศการนี้เท่มากเลยครับ
อืมอ่าโอเค
คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกับชิวนะครับ
อืม
อุ้ย Clamorous Island Clad อันนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันครับ
เอออันนี้ก็เคยได้เอออ่ะ
มา Lumbering World Wagon อุ้ยมีแต่อันเท่ๆอ่ะ อันนี้ดีหน่อยนะเป็น
อืม
rare foil
อ่าโอเค
ชิชอบเซตนี้อ่ะ
เออปาก็ชอบ Aetherdrift ปาเลยซื้อมาเนี่ย
ใช่ โอ้โหอีกแล้ว String Hanger Automation String Hanger นะครับ
อื
Hanger
ม อ่าโอเค
โอ้ อู้ Blood Chest เคยได้เป็นการแนวนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่
เออไม่ใช่ภาพนี้อ่าอ่าโอเค
ใช่ มา ยังไม่หมด
อ่ายังไม่หมดมา
Market Back Walker
อืม โอเคอันนี้สวยดีนะแต่เสียดายไม่ใช่ฟอยล์อ่า
ใช่ครับ
หมดยัง
ยังไม่หมดครับ
อ่ายังไม่หมดอีกเหรอ
Daretti Rocketeer Engineer โหเป็นฟอยล์แบบสวยนะครับ แล้วก็เป็น rare นะ
อ่าโอเคอ่าอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่หมดหมดแล้ว
อ่าหมดแล้ว <laughs> โอเคโอเค
โอเคครับ สำหรับวันนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
โอ้ยคีแอคว่ะ